อย่างพระสมเด็จนี่จะ ราคาจะลดหย่อนได้เยอะไหมครับ ลดได้เยอะเยอะไหม
เยอะ
ได้เยอะๆคือเท่าไหร่
ได้สุทธิเลย สุทธิเลยเท่าไหร่
จริงๆอยากจะ2 ล้าน 2 องค์อะค่ะ
น่าจะยาก
แล้ว
เอาสุทธิเลยครับ เอาแบบสุทธิของตัว
อืม
พี่ได้เลยตัวเจ้ได้เลย นะเอาสุดระหว่างได้กับไม่ได้อะไรอย่างนั้นน่ะคือเราคุยแบบตรงไปตรงมาเลยครับ
อืม 1,700,000
คร่าว
8ไม่รู้จริงๆมา2 ล้านแต่ว่าก็จะทางนี้ได้เท่าไหร่อะค่ะ
ๆอือฮึ
จริงๆเตรียมมา2 ล้านแต่ถ้านั่นก็ ลอง
เยอะ
ลองเสนอทาง
ครับ
นี้เสนอไป
อือฮึ เพราะฝั่งร้านนี้เท่าไหร่นะครับ
สองสอง
เท่าไหร่นะ
สองเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่อีกประมาณ15ประมาณแสน
อ๋อสิ
อ๋อน่าจะ อันนี้ผมว่าน่าจะประมาณ100,000บวกลบทั้งตลับนะ ใช่
ไปถึงปากน้ำค่ะ
ใช่
เอา
ใช่
120,000ด้วยไหมคะถ้างั้น
ผมว่าทั้งตลับน่าจะประมาณสัก100,000อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะใกล้ใกล้เคียงมากเพราะจริงๆอันเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นพระที่ไม่มี shellac อะ
อืม
เป็นพระที่ไม่มี shellac อะครับเนาะ
แต่นี่มันไม่ยังไม่สึกหรอใช่
อืมอืม
จริงๆถามว่า สึกไหมไม่ค่อยสึกแต่ถามว่าสวยไหมไม่ค่อยสวย
โอเค
กลาง
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับสภาพเขาเรียกสภาพน่ารักดีอะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะปากน้ำเนี่ยจะได้ราคาเป็นหลักแสนขึ้นๆน่ะ ก็ส่วนใหญ่หนึ่งเลยต้องมี shellac สองคือต้องมีหน้ามีตา
อืม
เป็นองค์ประกอบที่สำคัญคือหน้าตาเขาจะ ชัดๆอะนะครับเนาะแล้วก็ขอบเนี่ยจะต้อง คมสวยคือตั้งขึ้นมาคมๆแต่อันเนี้ยขอบเขาจะล้มๆและหน้าตาเขาจะนิดเดียวแทบจะไม่มีอะนะครับเนาะแล้วก็เป็นข้อที่ทำให้ราคาไม่ได้สูง
อืม
คือนะครับ
ก็ต้อง
เอามาเดี๋ยวผมจดเนาะ
ก็กับสององค์ตั้งแต่องค์นี้กับเมื่อกี้
อง องค์นี้ ใช่ครับองค์นี้แต่องค์นั้นรวมทองนะ
นี่รวมทองเหรอ
ครับ รวมครับรวม
อุ้ยเหรอทองเยอะๆนะ
ใช่ครับ ทองก็ไม่เยอะมากหรอกครับเนาะเล็ก
แล้วก็ อยู่กับตรงไหน
ไม่อันนี้
ปากน้ำ
ใช่ครับอยู่ด้วยกัน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ถูกต้องครับ
อยู่ด้วยกัน
เนาะ
อืม
ของค่ะของนี้รวม
แต่ว่า สมเด็จเนี่ยอันนี้น่าจะรายละเอียดค่อนข้างที่จะ
อืม
ถ้า สมเด็จเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยภาพรวมเป็นแบบนี้
อุ๊ยไม่เห็นค่ะ
<laughs> นี่คือแผนที่ขององค์พระ
อืม
แผนที่ขององค์พระ
อ๋อๆๆหมายถึงว่าโอเค
แต่
ค่ะ
ใช่รอยที่เขาแตกชำรุดคือนี่องค์นี้คือองค์นี้
ก็มองไม่เห็นเขาเลย
นะครับ
เออ
ดี
องค์นี้คือองค์นี้องค์นี้คือองค์นี้ก็คือ อันนี้คือท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3
อืม
เนาะ3ท่อนแน่ๆเนาะแล้วก็พระตรงนี้แหว่งไปแตกไป เนาะอันนี้ก็จะแตกเนื้อหายไปก็มีตรงดำๆก็คือเนื้อหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สภาพโดยรวมเป็นแบบนี้เนาะแต่จริงๆแล้วพระเขาสึกมากกว่านี้แต่เขาไป
อืม
ขูดพิมพ์อ่ะทำให้พระมันเห็นรูปทรงมากขึ้นแต่จริงๆแล้วการเซาะพิมพ์มันก็ทำให้ สำหรับผมเป็นข้อด้อยนะจริงๆผมไม่ชอบพระเซาะพิมพ์ เนาะแต่ว่าอันนี้ต้องปรึกษาก่อนว่า สององค์นี้สามารถลดได้เยอะไหม
คือตอนแรกต้องเรียนตามตรงว่าเราตั้งไว้2 ล้านด้วยความปรึกษาคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้อ๋อมัน10หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
คราวนี้ก็เข้าใจว่าถ้าเกิดถ้าทางนี้ดูแล้วมัน10มันก็คงต่ำกว่า2
อ่าฮะ
ล้านแล้วล่ะแน่ๆแหละ
อืม ครับ
แต่คราวนี้อาจจะขอคำปรึกษาจากทางนี้ว่าคิดเห็นว่า10ระดับเนี้ยมันควรจะ
เนาะ ครับ ครับ
ลดลงเท่าไรเพราะเราไม่ได้ทำการบ้านมา
คือตอนนี้
ค่ะ
จากที่ผมดูอันนี้เฉพาะพระสององค์นะไม่เกี่ยวตลับอันนี้แยกตลับนะ
ระยะตลาด
อย่างเงี้ยถ้าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่1 ล้านหย่อนล้านอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้ไหม
บวกลบ
หย่อนล้านเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
เกินล้านได้ไหม
ผมว่าจริงๆแล้วในความคิดผมนะ
อืม
คือถ้าพระสององค์ในสภาพนี้นะแล้วไม่ได้ไปเสาะพิมพ์นะ ผมซื้อได้เกินด้วย คือพระเนี่ยต้องไม่เสาะนะครับถ้าเสาะขูดๆเนี่ยมันทำให้ราคาเนี่ย ย่อลงมานะครับจริงๆแล้วอันนี้
ซึ่งอันนี้ถ้ารวมกรอบด้วยมันจะ
รวมกรอบเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตช่างแล้วก็คำนวณแยกให้เห็นเลยเดี๋ยวผมจะแยกให้เห็นเลยว่ากรอบเท่านี้แล้วพระเท่านี้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะได้พิจารณา
อ๋อ ขนาดนี้
ใช่
คือมันกรอบ
ใช่ครับอย่างเงี้ยหนัก
กรอบ
อย่างเงี้ยกรอบหนักแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแยกเรื่องของราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ มันก็อีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงกรอบต่างๆนี่นะโอ้โหแต่อันนี้ดีนะ
อืม
อันนี้เป็น100 ปีนะสมเด็จ100 ปีครับ
อืม
เนาะอันนั้นทองแพงกว่าพระ
อืม
ทองแพงกว่าพระครับทองแพงกว่าพระ เนาะ
2 บาท
อืม
ใช่อันนี้เหรอเกิน
ใช่ไหม
2 บาทครับ
2 บาท
ไม่ถึง3หรอก นะอันนี้คืออันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวช่างแล้วก็นั่นอีกทีนึงนะครับประมาณนี้คร่าวๆบวกลบนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ด้วยน้ำหนักเราก็คิดตามเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะนะ ไม่ได้แบบว่านั่นนะ เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บนึง แต่ว่าอันนี้น่าจะซ่อมเหมือนกัน อันนี้ซ่อมอันนี้หัก
อืม
ปลาหัก
จะเหลืออยู่ที่มันประมาณ
อ่ะไม่เป็นไรอืม
ประมาณ
ยังไงนะ
แล้วถ้าตั้งใน อยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าอย่างนี้
เจ๊ประมาณ
พลิกกลับไปเลยอย่างนี้จะกลายเป็นเหลือหลักหมื่นเลยเพราะว่าพระเขาหักขาดออกจากกัน
หมายถึงองค์เสมา
เป็นสองท่อน ใช่ถูกต้องนะครับเพราะพระเขาหักครึ่ง
อ๋อ
นะครับแล้วเขาเอาตะกั่วมาเชื่อม
เดี๋ยวนะ
อื อืมอืมอืม
เห็นไหม ได้
แต่ว่าอ๋อแต่ชิ้นบนชิ้นล่างก็คือแท้แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันเครื่องสี
ค่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถามว่าถ้าเกิดคนแบบ ไม่ซีเรียสอะเอาไว้ห้อยก็ได้เหมือนกัน นะครับก็เหมือนกันก็เป็นพระที่แบบ แท้เหมือนกันเนาะแต่ความรู้สึกความสมบูรณ์มันหายไปแค่นั้นเอง
ใช่
ซึ่งครับตอนนี้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ถ้าสมมติว่าคู่เนี้ยผมซื้อซิม 900,000
อืม
นะครับ คือผมว่าบวกลบล้านหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวซิมนิดเดียวนิดเดียว อันเนี้ยที่ผมคำนวณได้ได้165,000
ใช่ไหมคือ
สองใบนี้
กรอบ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เนี้ย
กรอบ
คู่เนี้ยตรงเนี้ยจะได้1,000,000 1,000,000 กับ 65,000
อืม
1,000,000 กับ 65,000นะครับตรงนี้
พูด อืมมันหรอ
ได้
ให้ตรงนี้
ที่อยู่ที่บ้านก็ได้มาอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมอันเนี้ยมีส่วนหนึ่งถ้าซิมอนุญาต
ได้
ตลับเนี่ยน่าจะได้ประมาณ50,000 กว่าบาท นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคู่นี้น่าจะได้ประมาณ100,000หมายถึงองค์นี้นะองค์นี้นะ100,000นะครับ100,000นะครับ
โอเค
ได้ครับนะ ได้ครับเอาผมเพิ่มเติม100,000นะ ตอนนี้ยอดรวมเป็น1,345,000
อืม
อ๋อขอโทษ47,000
โอเคเดี๋ยวผมตรงกัน
อย่าง
ตรงกัน
อะไรของเรา
อ่ะเดี๋ยวมาจะบอกอีกทีนึงไหม
มาผมบอกให้ทีหนึ่ง
โอเค
อ่า
อันนี้ที่มันกดไปด้วยก็ได้
อ่ะไม่เป็นไร
เนาะ อันนี้82,000คือองค์นี้
หลวงปู่ทวด
เนาะ
บอก
อันนี้100,000คือวัดปากน้ำองค์นี้ เนาะอันนี้1,065,000ก็คือขององค์นี้กับตลับนะครับแล้วก็องค์นี้100,000ก็คือองค์นี้นะครับ
เอ๊ะแต่ยังไม่รวมทองอ่ะองค์สมเด็จองค์เสมา
รวมครับรวม ใบเสมาเนี่ยเฉพาะพระเนี่ยก็ประมาณ 4-5 หมื่น
อ๋อโอเคไป
ได้ครับนะครับ
โอเคโอเค
นะครับ
องค์สมเด็จสององค์สามารถขึ้นได้มากกว่านี้ไหมคะ
ได้ครับ สูงครับสูงจริงๆครับ
สูงแล้วเพราะว่าสึกเยอะใช่ไหมคะ
จริงๆสึกด้วยแล้วก็หักหลายท่อนทั้งสององค์เลย
อืมได้
นะครับ
ก็โอเคเราก็ไว้ใจเนาะแล้วเผื่อจะได้แบบ
100% ครับรับรองครับ
ลองคืนด้วยเพราะว่าซื้อที่บ้านก็มีอยู่
ได้ครับเนาะก็
ขอเบอร์หรืออะไรเลยใช่ไหม
100% ได้ครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรแล้วก็ เจ๊เอาเงินสดไหม
เงินสด
เงินสดนะโอเคได้ครับเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมค่านำพาไปส่วนหนึ่งเนาะ อันนี้เนี่ยด้วยความเกรงใจเป็นอย่างยิ่งผมเติมค่านำพาไป30,000นะ ผมพูดแบบตรงประเด็นเลยแทบจะไม่เหลือ กำไรอ่ะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นทองส่วนหนึ่งเป็นพระที่แบบว่าเราใส่เต็มไปทุกรายการเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวผมเติมไปเราจะได้เข้าใจกันแบบว่าทุกขั้นตอนนะครับ เฮียมีอะไรโทรหาได้ตลอดนะครับ นะเอาแบบว่าชัดเจนที่สุดอะฮะเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับเฮียขอบคุณเจ้ขอบคุณพี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ